ต่อมานะคะ เป็นการสร้างเจ้าหนี้ลูกหนี้แล้วก็ไอเทมค่ะ เข้าที่ลูกหนี้ค่ะ เลือกฐานข้อมูลค่ะ เลือกเพิ่มแก้ไขทะเบียนลูกหนี้ค่ะ เพิ่มค่ะ ใส่รหัสลูกหนี้ค่ะ ใส่ชื่อค่ะ ใส่ที่อยู่ค่ะ ใส่เบอร์โทรค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ ทำแบบนี้จนครบทุกคนเลยนะคะ ต่อไปนะคะ พอเราทำลูกหนี้เสร็จแล้ว เราก็ทำเจ้าหนี้ต่อค่ะ เข้าที่เจ้าหนี้ค่ะ เลือกฐานข้อมูลค่ะ เลือกเพิ่มแก้ไขทะเบียนผู้จำหน่ายเจ้าหนี้ค่ะ เพิ่มค่ะ ใส่รหัสเจ้าหนี้ค่ะ ใส่ชื่อค่ะ ใส่ที่อยู่ค่ะ ใส่เบอร์โทรค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ ทำแบบนี้จนครบทุกคนเลยนะคะ ต่อมานะคะ พอเราสร้างเจ้าหนี้ลูกหนี้เสร็จแล้ว เราก็สร้างไอเทมต่อค่ะ เข้าที่สต็อกค่ะ ฐานข้อมูลค่ะ เลือกเพิ่มแก้ไขรายการสินค้าวัตถุดิบค่ะ เพิ่มค่ะ ใส่รหัสสินค้าค่ะ ใส่ชื่อสินค้าค่ะ ใส่ราคาทุนมาตรฐานค่ะ เลือกหน้าที่สองค่ะ หน่วยนับมาตรฐานใส่เป็นตัวค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ เราจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ พอนั้นเราก็ทำจนครบเลยค่ะ